เพิ่นก็เลยบอกว่า กูอยากได้ช้าง ทุกท่านจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกล
เลขบนเลขบนเฮ้ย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 นั่น
น้ำกันมื้อนั้น
เลขบนเลขบนเฮ้ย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 นั่น
มาช่อง
อ่ะก็สวัสดีนะครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับทางช่อง Khon Surin TV นะครับเดินทางมาหาแม่ร่างปู่อุดมนะครับมาเพื่อจะมาขอตัวเลขต่องวดเลยนะครับงวดที่แล้วเข้า ตรงๆนะครับสำหรับเลขแม่ร่างก็คือเลข26นะครับ งวดนี้แม่ร่างจะให้เลขอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันนะครับต่องวดเลยนะครับ
ของเซ่นไหว้ นะครับ
ตันแล้วครับ 5 4 3
ครับผมสวัสดีครับแม่ร่างครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ร่าง
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมเป็นไงครับวันที่ผ่านมาคือว่าถือจังพันคุณพันผุน
<laughs> ค่ะ อันนี้ก็แม่ล่างเนาะค่ะแม่ล่างกสิ ขอบอกเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แม่ล่างก็ดีใจกับ FC เนาะค่ะที่ว่า ตัวเลขของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะที่ไปแม่ล่างไปทำพิธีอยู่ที่หลักกิโลเนาะค่ะศาลตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะอยู่ที่ศรีขอรภูมิเนาะ ที่แตกเนาะค่ะ ทำสถิติให้แตกอีกก็คือเป็นงวดที่2นะคะเด้อ ของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะเนาะก็คือเพิ่นให้726เนาะค่ะแล้วก็โค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ทางแอดมินเพิ่นไปถ่ายทำเนาะค่ะ หรือว่าเพิ่นมาสัมภาษณ์แม่ล่างเนาะค่ะโค้งสุดท้ายพ่อปู่เพิ่นก็วงกลมให้เม็ดเดียวเนาะค่ะก็คือ26ค่ะ
ครับผม
ค่ะ แม่ล่างก็ดีใจเด้อค่ะดีใจสุดๆจนเว้าบ่ออกเนาะค่ะกับ FC เด้อค่ะเด้อ
ครับ
ดีใจแห้งหลายมื้อนั้นจนแม่ล่างแบบลืมตัวจนว่าแบบได้กระโดดโลดเต้นเนาะค่ะแบบว่าจนแบบ บ่น่าเชื่อ ในสิ่งที่เรา ไม่เชื่อแต่อย่าลบหลู่เนาะค่ะเนาะ
ครับ
พอปู่มื้อนั้น พอปู่หลวงอุดมเฮาเนาะค่ะเพิ่นก็บอกว่า เพิ่นก็ฮ้องเนาะค่ะ
ครับ
เพิ่นฮ้องเพิ่นก็บอกว่า726 726เนาะค่ะเพิ่นก็แถมเพิ่นก็บอกเนาะค่ะเพิ่นย้าน FC บ่ได้หลายเพิ่นก็บอกว่าให้เอาหัวโขกกับอันอิหยังก็หลักกิโล
ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะแม่ล่างก็ขอขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ FC ทุกๆคนเด้อค่ะเด้อที่เพิ่นมาติดตามแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะหรือว่าเพิ่นติดตามของ ทีมงานของจัง พี่คำพ้องหรือ Khon Surin TV หรือคนกับช้างเนาะค่ะเนาะกายบ่าวทิดแจนเนาะค่ะแล้วก็น้องบาทแล้วก็ทุกๆช่องของเพิ่นเด้อค่ะเด้อค่ะแม่ล่างก็ ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะ FC ที่เพิ่นมาร่วมเป็นสะพานบุญเนาะค่ะมาร่วมบุญให้กับหลวงพ่อปู่อุดมมื้อนั้นเนาะค่ะเนาะ
ครับ
มื้อนี้เนาะค่ะแม่ล่างก็สิขอบอกกับ FC ใหม่เนาะค่ะเพราะว่าเมื่อคืนพ่อปู่หลวงอุดมตาจันตาเซ่เนาะค่ะ แม่ล่างเคยบอกเราว่ามื้อนั้นมื้อวันที่14เพิ่นมาอยู่ที่หลักกิโลเอ้ยเพิ่นมาอยู่ที่ศาลของพ่อปู่อุดมไหมค่ะเพิ่นมารอว่าวันที่สำเร็จแล้วเพิ่นจังสิกลับคืนไปที่หลักกิโลเด้อค่ะเมื่อวาน6 โมงแลงค่ะเพิ่นกลับไปเพิ่นดีใจค่ะเพิ่นไปล่ำไปฟ้อนไปม่วนกินเหล้าโทน้ำกันอยู่เพิ่นเด้อค่ะ เพิ่นมาบัดเพิ่นไปกินเหล้าโทเพิ่นฟ้อนม่วนแล้วเพิ่นกลับมา แล้วเพิ่นมาคุยกับแม่ล่างสิเด้อค่ะเพิ่นมาประมาณ5 ทุ่มเกือบเที่ยงคืนเด้อค่ะเมื่อคืนเพิ่นมา เพิ่นก็ได้มาบอกกับแม่ล่างเนาะค่ะ เพิ่นได้มาบอกกับแม่ล่างว่าล่าง จังสี่เด้อผู้ใด ได้โชคลาภลอยนำกูแล้วตาจันตาเซยายมี่ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็น <coughs> งวดที่สองเพิ่นวาจั่งสิเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยบอกว่า กูอยากได้สร้างสิเนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากได้สร้างสองเชือกฟังดีๆเด้อค่ะแอดมินทุกคนเด้อค่ะ อาจจะบ่แน่เด้อค่ะอาจจะงวดสิมาอาจจะปังสามโตก็ได้เด้อค่ะ เพิ่นว่าอยากได้สร้างสองเชือก ไปแห่ อยู่ที่หลักกิโลเก่ามาหาหลักกิโลใหม่แล้วเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นอยากได้ กลองยาวคือเก่า ล่ำม่วนๆคือเก่าเพิ่นว่าเนาะค่ะ แม่ล่างก็เลยล่ะเพิ่นก็บอกหลายๆอย่างเนาะค่ะเพิ่นว่าเพิ่นก็อยากได้ประตุ้มประทัดแล้วก็ ของเซ่นไหว้ทุกสิ่งอย่างเนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นเป็นคนมักม่วนเนาะค่ะเนาะ แม่ล่างก็ ขอเชิญชวนเด้อค่ะ ขอเชิญชวนFC เนาะค่ะ FC ทุกๆคนเด้อค่ะ ผู้ใดได้เพิ่นผู้ใดที่ได้โชคลาภลอยของหลวงพ่อปู่อุดมเนาะค่ะเนาะ ให้มารวมเป็นสะพานบุญนำกันกับเพิ่นเนาะค่ะเนาะ กับตาจันตาเซยายมี่แล้วก็หลวงพ่อปู่อุดมเด้อค่ะเด้อ ก็คือแม่ล่างเนาะค่ะจะทำพิธีอีกก็คือเป็นมื้อวันที่22เด้อค่ะเด้อก็ที่ว่ามันตรงกับมื้อฤกษ์ที่ดีเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นมื้อวันอาทิตย์ของเฮาเนาะค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญชวน FC หรือว่าผู้ใดเนาะค่ะสิมาเป็นสะพานบุญหรือว่าจะมาเป็นประธานสายบุญเนาะค่ะถ้าอยากว่าอยากปังสามตัว หรือว่าอีหยังก็เกิดขึ้นได้เด้อค่ะรางวัลที่หนึ่งอาจจะไปแตก อยู่ที่หลักกิโลวันที่ของงวดสิฮอดนี่ก็ได้เด้อค่ะแม่ล่างมั่นใจ ตาจันตาเซยายมี่พ่อปู่หลวงอุดม ปังคือเก่าเพิ่นก็สิให้เฮาแตกคือเก่าได้คือเก่าเด้อค่ะแม่ล่างขอเชิญชวนค่ะแล้วก็สถานที่อยู่ที่หลักกิโลตรงนั้นเนาะค่ะเนาะ ที่จอดรถก็กว้างขวางเด้อค่ะเด้อ แล้วก็ที่ห้องน้ำที่ปลดทุกข์ก็สะดวกสบายเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทุกสิ่งอย่างนะคะสะดวกสบายเบิดค่ะแม่ล่างก็ ขอเชิญชวน FC เด้อค่ะ ทุกคนให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกัน กับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าน้องแต้วนะคะนะแม่ล่างขอเชิญชวนค่ะมื้อนั้นค่ะ
วันที่ 22เวลาครับ
ค่ะ ทำพิธีเวลาแม่ล่างก็จะขอเป็นช่วงยามมื้อแลงคือเก่า
ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนาะ
แม่นค่ะ
บ่ายโมงเป็นต้นไปก็ได้ดอก
ค่ะ ก็เพราะว่าตามหลักพ่อปู่เฮาเพิ่นก็ต้องโปรดแบบว่าผู้เฒ่าเนาะทำพิธีเพิ่นก็ทำโดนเนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็คิดว่าคือคงสินานอยู่ค่ะ ของงวดสิฮอดเนาะพิธีการค่ะ พอมันก็สิใหญ่เติบแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ เด้อแม่ล่างก็เลยอยากเชิญชวนเนาะค่ะ FC ทุกท่านจะอยู่ไกลหรืออยู่ไกลเนาะค่ะให้มาร่วมบุญนำกันมื้อนั้นผู้ใดอยากมาชมบุญบารมีของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเนาะแม่ล่างขอเชิญชวนค่ะ เชิญชวนมาเป็นสะพานบุญหรือว่ามึงกะนาอยากเป็นประธาน อยากเป็นประธานลงทานเนาะค่ะ อยากเป็นประธานลงทานให้กับแม่ล่างหลวงพ่อปู่อุดมหาเทียเพิ่นโปรดภัยให้เนาะค่ะ หรือว่าผู้ใดมีที่ว่าเป็นของโปรยทานเด้อค่ะ แม่ล่างยินดีค่ะ ยินดีมาร่วมคือเก่าเลขจังสิปังคือเก่าเนาะค่ะเนาะโชคลาภลอยแม่ล่างกะ มีความมั่นใจ มีความมั่นใจสูงค่ะว่าจังใดกะปังคือเก่าได้คือเก่าเขาคือเก่าแตกคือเก่าค่ะแม่ล่างมั่นใจค่ะ
ครับผมสรุปแล้วก็วันที่ 22 ครับผมก็จะ
วันที่ 22
ค่ะ
มีช่างนะครับสองเชือก
สองเชือก
นะครับเนาะนะครับ FC ท่านใด
ค่ะ แล้วก็มีกลองยาว
กอง
นะครับ
ค่ะ
ยาว
FC ท่านใดอยากเป็นเจ้าภาพนะครับ
ค่ะ
ช้างนะครับ เชือกหรือว่าสองเชือก
ค่ะ แล้วก็กลองยาว
แล้วเป็นเจ้าภาพกองยาว
ค่ะ
นะครับ พี่น้องก็สามารถติดต่อมาทางแม่ล่างได้เนาะ
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวจะขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ
ค่ะ เบอร์โทรของแม่ล่างเด้อค่ะ 092-404-2437 ค่ะ
นั่น 37
พร้อมทั้ง
37
เบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์เด้อค่ะ เบอร์เดียวกันเด้อค่ะเด้อแม่ล่างยินดีค่ะ
ทวนอีกทีนึงนะครับแม่ล่าง
FC
ครับ
ทวนอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรครับ
กระดาษ
092-404-2437 ค่ะ ทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์ค่ะ เบอร์เดียวกันค่ะ ค่ะ
กระดาษได้มาบ่
แม่ล่างก็ขอเชิญชวนอีกครั้งเด้อค่ะ
กระดาษ
จะอยู่ใกล้หรือไกลเด้อค่ะเมื่อนั้นแม่ล่างมั่นใจ
เขียนแล้ว ครับ
แม่ล่างความในใจแม่ล่าง ตอนนี้แม่ล่างมั่นใจ ปังคือเก่าดีบ่ดีแตกสามตัว
ครับมีในใจแล้วบ่ครับไปหลังวันนี้
เพราะว่า
ได้แล้วบ่ครับ
ก็มีอยู่ค่ะ มีอยู่แต่ว่าแม่ล่าง
ปู่มาบอกแล้วครับตาเซ่มาบอกแล้วบ่
เพิ่นมาเมื่อคืนเนาะค่ะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าล่าง
มาแล้วบ่ครับ
เก็บไว้ก่อนมึงอย่าฟ้าวบอก
ห่วย
แต่ว่าตอนเนี้ยผู้ใดก็ได้ให้มาเป็นสะพานบุญคือเพิ่นอยากเห็นไหมคะเพิ่นอยากเห็นผู้ใดมาเป็นสะพานบุญหรือว่า
เสียดายเด้ ครับ งามเถอะ
ท่านใดเนาะค่ะสิมาเป็น
เจ้าภาพ
ประธานจังซี่ไหมค่ะประธานให้สร้างเป็นเจ้าภาพเนาะค่ะเนาะเป็นเจ้าภาพให้กับพ่อปู่หลวงอุดม
ครับ เป็นเจ้าภาพ ครับ เป็นเจ้าภาพช้างนะครับเนาะสร้างเชือกนี่ก็งบประมาณ
ประมาณเชือกละตีไว้ประมาณจัก5,000ไปเชือกละ
5,000 เนาะสองเชือกก็สิประมาณ
ค่ะ
10,000
10,000
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็กองยาว
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ประมาณ
กองยาวก็ตีไว้10,000
ตีประมาณ10,000
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้นก็สิมีพิธีหลายๆสิ่งอย่างเนาะค่ะก็สิมี จัง FC เด้อค่ะจะมาร่วมเนาะค่ะสิมาร่วมที่ว่าเป็นเสบียงอาหารเนาะค่ะเนาะเสบียงอาหาร หรือว่าจะเป็นเหล่าโทเนาะค่ะ
อืม
เป็นเหล่าโทของหลวงพ่อปู่อุดมนะคะเพิ่นมักหลายหลายค่ะตาจันตาแซ่เนาะค่ะเนาะยายมีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
แต่ว่ายายมีเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ผ้าแพร่ผาดบาเด้อค่ะมื้อนั้นเพิ่นว่าเพิ่นได้อยู่แต่ว่า
404
มันเสีย
อืม
ผ้าแพร่ค่ะผ้าแพร่หาย <laughs> มื้อนั้นเนาะ
สี่สี่
บ่เป็นหยังค่ะแต่ว่าก็
ยัง
เพิ่นก็เลยว่าแม่
2437
สองสี่สามเจ็ด
ล่างฝากบอกกับอันลูกศิษย์หายาในเด้อหมากหน้าแดงมื้อนั้น เพิ่นว่าเพิ่นเคี่ยวแซ่บแซ่บเพิ่นว่าไหมค่ะอันนี้คือยาย
อ๋อเกือบบ่พอ
เออเฮ็ดให้มันพอ
มีเนาะค่ะเนาะผู้เฒ่าผู้หญิงเนาะค่ะเนาะ
ครับผมอ่ะ
เพิ่นก็ว่าเพิ่นอยากได้ไหมค่ะแล้วก็เป็น
อีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเราส่งแป๊บนึง
เสบียงอาหารเด้อค่ะ FC ท่านใดเนาะค่ะเพิ่นอยากร่วมเป็นค่าเสบียงอาหารให้กับหลวงพ่อปู่อุดมแล้วก็ของเซ่นไหว้เนาะค่ะเนาะแม่ล่างก็ยินดีค่ะ
ครับผม
คนละเล็กละน้อยนะคะตามกำลังศรัทธาของเฮาเนาะค่ะเนาะ
เก่า
ครับ
ค่ะ
พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะอยากเป็นเจ้าภาพ
ค่ะ
ในงานนะครับ แก้บนนะครับ
ครับ
วันที่ 22 วันอาทิตย์เนาะ
ค่ะ
22 ตรงกับวัน
ตรงกับวันอาทิตย์
ค่ะ
อาทิตย์นะครับตรงกับวันอาทิตย์
วันที่ 22
ค่ะ
ครับทุกคนทุกท่านก็สามารถเดินทางไปร่วมกันได้นะครับวันที่
ค่ะ
22
เริ่มแต่เที่ยงเนาะเป็นต้นไป
ครับ
ค่ะเวลาประมาณ
เอาแต่เที่ยงเป็นต้นไป
เที่ยงนั่นล่ะเว้าเที่ยงนั่นล่ะ
เริ่มตั้งแต่เที่ยง
แต่เที่ยง
ครับ
เป็นต้นขึ้นไปเนาะค่ะพิธีกรรมเนาะค่ะเพราะว่าพิธีแม่ล่างก็สิต้องได้เปิดเนาะค่ะทำพิธีเปิดภูมิเนาะค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทำ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่เด้อค่ะเด้อมื้อนั้นเนาะอาจจะเป็น งานใหญ่อยู่เด้อค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญชวน FC อีกครั้งเด้อค่ะให้มาร่วมเป็นสะพานบุญนำกันเนาะค่ะ
ครับ
เอา
ยกเบอร์โทรนะครับ
เบอร์โทรนะครับ
ยกเลยนี่
ผู้ใดสิ
ค่ะ
เอานะครับ
ร่วมเป็นเจ้าภาพเนาะสร้างกับกองยาว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หรือว่าเครื่องเซ่นไหว้ต่างๆเนาะก็
ค่ะ
ติดต่อแม่ร่างโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
ดีบ่ดีจะพาคนเดียวอาจสิสร้างสองเสือกเลยก็ได้
โอ้
ครับ
แม่นดีตัวค่ะ
เนาะ
บ่แน่เด้อค่ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้ตอนนี้พ่อปู่หลวงอุดมเนาะค่ะแม่ล่างสิขอเว้าย้อน
<laughs> บ่แน่อะ ครับ เฮ้ยตุ๊กแก
ของปีที่ผ่านมาเนาะค่ะพ่อปู่หลวงอุดมเฮาเพิ่นให้แตก
ตุ๊กแกห้องเธอเดียวแกะเธอเดียว
7งวด
อืม
ผมกำลังสินับผมนับเชือกนั้นออกนั่น
เด้อค่ะ เพิ่นให้เข้า 7งวดค่ะ ให้เข้า7งวดเด้อค่ะแต่ว่าเด้อค่ะพอมาภายในปีนี้ค่ะ
ครับ
นี่2งวดแล้วค่ะ
ครับ
อ๋อสองงวด
2แล้วเด้อค่ะของปีที่ผ่านมาที่หลักกิโลเนาะค่ะให้ย้อนเบิ่งได้เด้อค่ะ
สองหัวเลยเนาะ ครับ
ที่พ่อปู่เพิ่นว่า30 30เพิ่นว่าเนาะค่ะ แต่งวดนี้ของปีนี้เนาะค่ะ ภายในปีนี้นะคะแม่ล่างหรือว่าน้องแต้วพ่อปู่อุดมเนาะค่ะ ไปที่หลักกิโลเนาะอันนี้ก็คือเป็นงวดที่สองเด้อค่ะ แม่ล่างก็ขอบุญบารมีของหลวงพ่อปู่อุดมตาจันตาเซยายมีเนาะค่ะ
อืม
ให้เพิ่นได้โปรดภัยให้กับ FC เนาะค่ะ ให้เพิ่นได้มื่นตาอาปากหรือว่าได้มีอยู่มีกินเนาะค่ะเนาะให้เพิ่นได้ถูกหวยให้เฮงๆปังๆตลอดค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก่อนจะจบคลิปก็ขอจากตัวนะครับ
ครับ เออแม่ล่างจัก
ครับ
เผยออกมาจากตัวเนี่ยปัญหามีผู้อยากแล่นมีผู้
เฮ้ยจากตัวนะครับแม่ล่างเผยจากตัว
ไก่
อยากวิ่ง
นะครับ
ไล่จากตัวนี้ดิ
ครับเอาไว้เอาให้พี่น้องคนได้ไปเล่นจากตัวนะครับนี่
เออ เออ
โอ้ยเพิ่นคือจังสั่งไว้ล่ะเฮ้อเพิ่นคือจังบอกว่าอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวล่างเพิ่นคือจังว่า
สู้มือก็ได้ครับ
ตัวเดียวครับแม่ล่าง
ตัวเดียว
ตัวเดียว
ตัวเดียวแขน
เอาจังสั่นเลยบ่
ตัวเดียว
ๆครับ ขอ ฝาก FC แหน่แม่ล่าง
พ่อปู่เอ้ยเพิ่นมาขอเนาะก็จักสิวางใด
ครับ
ครับ
เออสู้ไม้สู้มือก็ได้ครับ
จ้า เอาจังสี่เนาะค่ะ เพิ่นบอกว่า
ครับ
เพิ่นขออันใดก็คือตัวนั้น
อืม
ค่ะ
ขอสร้างสองเสือก
ค่ะ
อ๋อคือลิโพโอ้ยบ่แม่นเลขสอง
อืม
เลขสอง
นะ
เลขสอง
ขอ
สองเก้าตัวสร้างน้ำเก้า
ฮะ
ฮะ
เพิ่นขอ
สร้างน้ำเก่าบ่
สร้างสองเสียก
สร้าง
ขอสร้าง
โอ้
เพิ่นขอสร้างก็คือในนามเก่า
อ๋อ น้ำเก่า
ขอสร้างตั้ง
ค่ะ
น้ำเก่า
สี่ไหมครับ ตั้งสี่
เก้า
ค่ะ
บ่ได้ว่าสองเก้า
เอากลับหัวกลับหางตัวนี้ว่านั่นเก้า
สร้างสองตัวกับตั้งสี่
อ้าว
เออประมาณนี้แล้วเอาคิดเอา
นะจักแม่นบ่แม่นอันนี้เดาไปก่อนได้นี่
อันนี้แอดมินว่าเองเด้อ
คิดเอานี่แหละ
ผมมาเอง
ผมว่าเอง
ผมมาเอง
ผมว่าประมาณนี้
ผมมาประมาณนี้
มา
ถือว่าครับ
ถือบ่ไม่ล่าง
นี่
อ้าวบ่แน่ได้ตัว
เอาว่างไว้บนนี้ผมสิสู้มาดอกเอา
งวดก่อน 62 งวดนี้หกกลับหัวมาดิ
บ่ให้ต้องถือดอกบ่ต้องถือดอกเอาว่างไว้ เหียว่างลงใต้ถือได้
ครับ
วางนี่ก็ได้
หัวสักกระเทียมนะยาย
เอาตัวไหนแบบ
เอาให้เราถือ
เหียว่างนี่
ไหน
ตัวนั้น
นะครับ
บ่ต้องถือดอกเพราะว่าบ่คิดเอาเอง
บ่แน่เด้
ก็สร้างซ่องโต้เอง
สร้างสองโต้
เอา
อ่ะนี่ประมาณนี้เนาะ
ไกด์ไลน์เด้อพี่น้อง
ครับ
เออ
โอ้
กำ
เอาคือหมุนเนี่ยกลับหัวอีเนี่ยมันสิ
กลับหัวอีเลีย
กลับหัวตัวงวดก่อนเก่า 62เนาะ
กลับหัวตัวนี่ โอ้ย
เอาก็เอา
เอาประมาณนี้แล้วเนาะ
ไปประมาณนี้ก่อนเนาะ
เฮ้ยระวังระวังนั่นนั่นนั่น
จังได ที่แน่ๆก็คือวันที่ 22 เนาะ
มันสิออกเลยยับเข้ามาเรื่อยๆนั่น
วันที่22นะครับ
ขอตัวเดียวแล้วให้สองตัวเนาะ
อ๋อเด็กบิน
อันนี้คือแม่ล่างบ่ได้บอกเขาบอกเองบ่
อ๋อ
คือจังได
เราขอสร้างสองตัวเนาะ
ขอสั่งสองตัวมาแปลเอาเนาะ
ครับเราว่าขอตัวใดก็ตัวนั้นเราว่า
แปลเอาขอตัวใดตัวนั้นก็
น้ำสร้างกับเก่าเด้
น้ำสร้างกับเก่า
ค่ะ
สร้างสองตัวก็เอาสองใส่ตัว
อ๋อ ครับ ประมาณนี้เดี๋ยวที่แน่ๆคือวันที่
อ่ะ 22
ค่ะวันที่ 22 เนาะค่ะ
22 จังสิ ของแท้เนาะ
ค่ะ
เอาตัวนี้คือว่าเป็น
เป็นน้ำจิ้ม
ไกด์ไลน์
เป็นน้ำจิ้มไปก่อน
น้ำจิ้ม
ค่ะ
สับขาหลอก
สับขาหลอก
เดี๋ยว
สั่งสองโต้
สร้างสองโต้ได้นี่
สองโต้
สร้างสองโต้สร้างน้ำเก้า
ห้ามาเก็บ
22นะคะตัวเลขโดยเฉพาะหลวงพ่อปู่อุดม
ครับ ครับ
เพิ่นมักเป็นคน ที่แบบว่า เพิ่นเป็นคนมักม่วนไหมค่ะพ่อปู่อุดมเนาะ
ครับ
เพิ่นมักม่วนยิ่งม่วนเท่าใดยิ่งเลขเขาดีดี
อืม
โดยเฉพาะดราม่า
ดราม่า
มาม่าบ่
ดราม่าเด้อค่ะ
อืม
ยิ่งเว้าเท่าใดยิ่งเลขเขาดีดีเด้อค่ะแม่ล่างก็ว่าได้ว่าให้
แม่นบ่บ่าวอีสาน
FC มาด่ามาอันแม่ล่างก็พ่อปู่หลวงอุดมเด้อค่ะแต่ว่า อันนี้แม่ล่างเว้าซื่อๆเนาะ
ยิ่งด่ายิ่งแม่น
ยิ่งด่ายิ่งแม่น
ยิ่งด่ายิ่งดัง ยิ่งด่ายิ่งแม่นยิ่งด่ายิ่งดัง
ยิ่งด่ายิ่งดังเนาะค่ะเนาะ
ยิ่งด่ายิ่งเฮียน
ครับผม
เดี๋ยว
ค่ะแม่ล่างก็ขอเชิญชวนอีกเทียหนึ่งเด้อค่ะ
เลขบิน
เอ้า
ขอเชิญชวน
เลขบน
อีกเทียหนึ่ง
มหัศจรรย์
ให้ FC เด้อค่ะมาร่วม
มาสิจันทร์ลมพัด
ฮะ
เป็นสะพานบุญ
บ่
โอ้
เด้อค่ะ
ครับ
มาร่วมเป็นสะพานบุญหรือว่าผู้ใดสินำลงท่านเด้อค่ะ
ครับ
สินำลงท่านมาร่วมเอาบุญกับแม่ล่างก็ได้หรือว่าจะเป็นของโปรยท่านเด้อค่ะแม่ล่างยินดีค่ะก็ถือว่า เป็นบุญกุศลร่วมกันเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ไม่แน่3ตัวงวดจะถึง อาจสิเข้า
อาจสิ แตก
ครับ
อ่ะเบิ่งกัน
แม่น ค่ะ อาจสิเข้าคือเก่าได้คือเก่าเนาะค่ะ ได้คือเก่าแล้วก็เฮงคือเก่าปังคือเก่าค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณคร
ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสัดี
บ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ
เลขหยังดึก
เอาเอาอีหลีเอา
มันกลับหัวไหวพ้อง
ไปยังไงล่ะ
ฮะ
มันกลับหัวบ่
ซื่อๆ
เลข
เป็นจังซั่นเนาะ
เอ้า
เอาเลขขึ้นมาจังซี่
จะไหนกลับหัวได้นี่
โอ้ โอ้เลขบินมาจังไดนี่
เด็กบิน
เลขบินเลขบิน
งวดก่อนแม่ล่างให้ 62งวด
เลขบิน
อ่า
นี้ไก่ไล่ปริศนาธรรม
อ่า
ครับ
อาจจะกลับหัว
สร้างสองเสียก
อ่า
ครับ
สร้างน้ำเก้า
ครับ
เนี่ยปิ่นหัวมาสิปิ่นมาสิ
โอ
แปลกเนาะแม่ล่างเนาะอ้ยู่ซื่อๆคือจังอัน
7 6
เอ้า
เอออยู่ซื่อๆคือบินมาเนาะ
บ่มีลมแม่ค่ะ
มันจะเป็น76บ่ที่นี่
คือบินมาได้เนาะไม่ล่างเนาะอยู่ซื่อๆนะ
บินเอาบินเอาบินเลย
เห็นไหม 76เห็นไหม
บิน
ฮะ
นี่76
ไผ
เอาก็เป็นไปได้ทุกอย่างได้นี่
โอ้จังซี่บ่
ครับ
โอ้ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ